สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขมาพ้อกับสาวดอยนาแกชิดบ้านๆคือเก่านะคะ มาเด้อค่ะมื้อนี้สิพามากินสตรอเบอรี่เนาะค่ะเพิ่นว่าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะหน่วยใหญ่ๆฉ่ำๆเลยค่ะ นี่ค่ะหน่วยใหญ่ๆ ฉ่ำๆ แซ่บๆค่ะ กับบรรยากาศดีๆนอกบ้านนะคะนี่ แซ่บอีหลี เห็นคักบ่คะ พี่น้อง ใหญ่มาก ฉ่ำๆ อยู่ที่คนมักกินนะคะ กินหมดหน่วยให้เบิ่งจ้า ใหญ่บ่คะ แซ่บค่ะ <laughs> บรรยากาศก็ดีๆ เด้อ อยู่กับธรรมชาติ อยากให้ดูลูกนี้ ฉ่ำ ใหญ่ครับ ฉ่ำ ฉ่ำบ่ฉ่ำ แซ่บค่ะพี่น้อง หน่วยนี้เป็นหน่วยเป้งๆ สาวดอยมักกินสตรอเบอรี่เด้อค่ะ แต่เพิ่งมาเจออยู่เมืองไทยรอบนี้แหละค่ะ ที่หน่วยใหญ่ เพราะว่าเฮาอยู่นครพนมนะคะ ถ้าอยู่ใกล้เนาะค่ะ ภาคเหนือก็อาจสิมี หรือว่าอยู่กรุงเทพฯอาจสิมี แต่อยู่นี่หากินยากเด้อค่ะ หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นบ่ค่อยเอามาขาย แซ่บค่ะ แซ่บ ของแซ่บขึ้นอยู่ที่ผู้มัก แซ่บ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ